สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของสิริกันดาจ้า ในคลิปวิดีโอนี้สิริกันดาพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ พาพี่น้องมาเบิงการทอผ้านะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นการทอผ้าถุงนะคะเพื่อนๆ หรือว่าทอซิ่น ก่อนที่สิไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สิริกันดานำนะคะ ไปรับชมคลิปกันได้เลยจ้า
เพิ่นเช่าแล้วเหรอครับ
หายากแล้วเนาะ วัยรุ่นที่จะมาทอผ้าแบบนี้ อันนี้น้องทำขายด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็เฮ็ดตีนซิ่นพร้อมนะคะ ตีนซิ่น หัวซิ่น แล้วก็เป็นโตซิ่นหรือว่าผ้าถุงนำนะคะ
ปล่อยฟูหมด
ยาย ฉันส่งลายจีนซิ่นให้เธอดูยัง ฉันส่งลายจีนซิ่นให้เธอดูยัง มันก็ไม่ต้องดู เซอร์ไพรส์
ก็มันไม่เป็นรูปพัด ก็มันเป็นชิ้นแบบพัดนี่
อืม
ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการขยับผังหูกนะฮะ เพื่อว่าเวลาเราทอไปหน้าผ้ามันจะได้เสมอกันตลอดทั้งผืน ถ้าสมมติว่าเราไม่มีผังปักหูกนี่ พอเราทอไปเรื่อยๆนี่ เวลาเราดึงเส้นด้ายหน้าผ้ามันจะจ้อมเข้าจ้อมเข้า แล้วหน้าผ้ามันจะไม่สม่ำเสมอ
จ้อมเข้า ภาษาไทยกลาง มันไทยกลางบ้านป่าสัก จ้อมเข้า
สูอย่าบูลลี่ เรียกว่าไทยคนลาว
กระป๋องนี้เขาไม่อยู่บ่ กระป๋องนี้คือแม่บอก
อ๋อ วันก็คุณเป็น
ต้องพักไปนะครับ
ก็มันแบบนี้ อ๋อ แบบนี้คือ
อันนี้ดูลายใกล้ๆ นะคะทุกคน ใครอยากได้ซิ่นทอมือนะคะ ทุกคนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ เดี๋ยวสิริกันดาก็จะให้ช่องทางการติดต่อน้องนะคะทุกคน สั่งได้นะคะ นี่น่าจะมีเพจอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวไปหาให้ คันไผอยากสั่งซื้อนะคะ อยากได้ซิ่น
ทำให้พี่กูแย่สิ
มา เดี๋ยวหนูจะพาไปดูการเฉลยเสือแบบนี้ เดี๋ยวเราจะตัดออกก่อนนะ ว่าเราจะม้วนเครือ เราจะม้วนผ้าที่พอ เพราะหน้ามันกว้างแล้วยืดไม่ถึง
ต่อไปนะคะ น้องจะม้วนเครือนะคะเพื่อน
มันยืดไม่ถึง
ม้วนเครือก็คือพับเข้า
แต่แค่เรา เอาลงแล้วมึงเอาที่ดอก เกิดนี่ตามมีตามเกิด มันเกิดอะไรกันที่เขา
ฟังก็เริ่มรู้สึก
เดี๋ยวขั้นตอนการทอตีนซิ่นมันก็จะเป็นสี
อันนี้มันก็จะให้ทออีกเหรอ
เพราะว่ามือที่หนูมันทำให้ รอบแรกอ่ะมันสีมันโดด มันจะเริ่มแรงขึ้น แต่รอบนี้น่าจะยกแรงให้แรงได้ มันไม่ใช่เพิ่มหรอก ขอใช้ค่าดิ้นก็พอ
คือสรรหา
ความจริงดิ้นนี่เราต้องเอาไปตีเจอกับเส้นฝ้ายที่เราจะเอามา
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี้เราไม่ได้ตีมันก็เลยจะเป็นแบบ สะดุ้งขึ้น
คุณคะรับชมคลิปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจสิริกันดาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เพื่อนๆรอติดตามชมคลิปต่อๆไปของสิริกันดาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะใครอยากได้ผ้าถุงอยากได้สินนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ สั่งซื้อของน้องได้นะคะให้น้องทอให้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันนะคะทุกคน รอติดตามนะคะ คลิปต่อๆไปจะเป็นอะไร บ๊ายบายค่ะ